ครับวันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์มควายงามเมืองเลย ทุกวันเสาร์ครับ เราจะอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านวังบานนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์ครับเอาเปิดหัวตัวแรกครับ ด้วยควายสายพัฒนาของ พ่อหวานกับแม่นา เป็นควายตัวผู้ท่านผู้ชม สูงอยู่นะครับ สูงอยู่สูงเท่าไหร่ไม่รู้เนี่ย
132
โอ้132อายุปีกว่า132แล้วครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นสายพัฒนาได้เป็นควายตัวผู้นะครับ เนื้อหนังดีอ้วนท้วนสมบูรณ์
แม่มัน147
อู้ แม่147
เขาซื้อมา300,000
ครับ เอา น่าเก็บน่าลุ้นน่าซื้อครับ ใครที่มองหาพ่อพันธุ์ไปคุมฝูงนะ ตัวนี้แนะนำตัวนี้ครับไม่แพงด้วย นี่
เดี๋ยวได้ 25,000
สู งก็ต้องร้อยเท่าไหร่แล้ว33เหรอ32นะ
31บวกลบ
ครับ สูง132ครับบวกลบไว้
กันมารับเองกันมารับเองบ่แพง
ครับถ้ามารับหน้าคอกไม่แพงครับลดได้อีกนิดหน่อย เอาฟังราคาเปิดครับ
เปิด25,000
ตอนนี้เปิดไว้ 20,000 กับ 5,000 ครับ 25,000 ส่งได้นะครับส่งได้
ส่งฟรี
ส่งฟรี 25,000 นะแต่ถ้ามารับหน้าคอกนี่ลดได้อีกเยอะ ลดได้เยอะมากนะ เยอะจริงๆก็โทรสอบถามกับพ่อหวานกับแม่นานะครับถ้ามารับหน้าคอกลดได้เยอะขนาดไหนแต่ถ้าส่งทั่วไทยแล้วก็ 25,000 ครับ ส่งได้ทุกที่ เอาโอเคครับตอนนี้ตอนแรกเป็นควายตัวผู้นะครับ ทวนอีกรอบสูง132บวกลบอายุปีกว่าๆครับ เปิดไว้ 20,000 กับ 5,000 ส่งฟรีทั่วไทยครับผม เอาครับ ชุด ที่2ก็ยังเป็นควายของพ่อหวานกับแม่นา ยังอยู่ที่สายพัฒนา นะครับตัวนี้สูง135เป็นควายเผือก
เอา6,500
ให้ลูกสวย นะครับ แยกลูกออกไปแล้วครับแยกลูกออกไปแล้ว ลูกสวยมากนะครับ
แม่น้อย
สูง135ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่3ในท้องครับ ตอนนี้เราก็ตีไว้เป็นท้องว่างก่อนนะครับ เป็นควายเผือกนะครับ สูง 135 อายุก็คือถ้ามีลูก ก็จะเป็นลูกตัวที่ 3 ในท้องครับ เปิดไว้ 30,000 กับ 5,000 ส่งฟรีทั่วไทย ราคา 35,000 นี่คือส่งฟรีนะครับ ท่านผู้ชม แต่ถ้ามารับหน้าคอกก็ลดได้อีกเยอะครับ นี่ครับ เราก็ไม่รู้ว่าเราก็ตีเป็นท้องว่างไว้ก่อนนะครับถ้าจะเอาจริงก็เอาไปตรวจท้องนะครับนะได้ เอา 35,000 ครับชุดนี้เป็นสายเผือก เป็นแม่เผือก สวยๆนะให้ลูกสวยๆลูกมันลองเดี๋ยวน่าจะลงไปอาทิตย์ ก่อนนู่นนะท่านผู้ชมมีอยู่นะครับไปเปิดดูนะครับลูกตัวนี้ นะเป็นลูกตัวเมียแยกออกไปแล้วนะครับสวยนะลูกเขาสวยนะครับ เอาโอเคครับอันนี้ 35,000 ครับ เอาครับ มาถึงสายเนื้อนะวันนี้พ่อหวานแม่นาเอามาทั้งสายพัฒนาแล้วก็สายเนื้อครับ เอามาสองประเภท ไปแล้วหลุดแล้วเอา ตัวนี้เป็นสายเนื้อครับเป็นควายตัวเมียนะ สูงประมาณ122นี่แหละครับโดยประมาณ22 23เป็นควายตัวเมียอายุก็ปีกว่าๆ ตัวนี้เป็นราคาหน้าคอกนะเปิดไว้ 15,000นะท่านผู้ชมนี่ ตัวนี้นะครับราคาหน้าคอกหน้า ตลาดนี่แหละมารับได้เลยนะครับ 15,000นี่ไม่ได้ส่งฟรีทั่วไทยนะครับ หน้าคอก ครับหน้าตลาดนี่แหละมารับได้เลย นะครับ นี่ครับราคาในเนื้อเป็นควายของพ่อหวานกับแม่นาเหมือนเดิมครับ อายุก็ปีกว่าๆ นะ ประมาณปีแล้วแหละดูเขาแล้วนะ โดยประมาณครับผม เอาแล้วอีกตัวหนึ่งครับตัวสุดท้าย ตัวเล็กๆน่ารักน่ารักอันนี้ 7,500 ครับ 7,500 8-9 เดือนนี่แหละ อันนี้นะครับตัวนี้น้อยนี่แหละ เอาไปเลี้ยงอ้วนๆนะท่านผู้ชมจะได้ขายเป็นหมื่นนะ เอาไปเลี้ยงตอนนี้เขายังผอมอยู่นิดนึงนะครับ แต่ราคาก็น่าซื้อแหละครับ 7,500 ครับผม ถ้าสนใจก็โทรมาสอบถามแล้วก็ต่อรองกับพ่อหวานกับแม่นาครับอันนี้สูงประมาณยังไม่ถึง120ดีนะ ยังไม่ถึง120เปิดไว้ 7,500 ครับผม
ขายเจ้าของตลาดนี้นะ
เอาครับท่านผู้ชม ควายตัวผู้ผอมๆโย่งๆโครงสร้างดีๆยาวๆ อ่ะ สูงโย่งเลย นู่นนะครับสูงก็นู่นแหละ135ได้แล้วเนี่ยครับ ดูจากโครงสร้างแล้ว อายุปีกว่าๆประมาณ17เดือนโดยประมาณนะไม่เกิน18เดือน เป็นควายของคุณตาสมนะครับ มีแล้ว นะครับข้อมูลมีแล้วคลิกคำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็จะเห็นเบอร์นายฮ้อยทุกคนครับ สามารถโทรสอบถามต่อรองได้เอาวันนี้คุณตาเปิดไว้ 13,500 ต่อรองได้ เป็นราคาเปิด ขายจริงๆก็ต่อรองได้อีกครับ สูงโย่งยาวเลย135นะครับเนี่ย อายุปีกว่าๆนะครับ เป็นควายตัวผู้ครับเอาไปเลี้ยงกินหญ้านี่เต็มๆนี่เป็นคนละตัวเลยนะครับ 20,000นี่เห็นเลยครับ เอาไปกินหญ้า ฉีดยาถ่ายพยาธิแล้วก็เอาหญ้าให้กินอิ่มๆนะครับ ขึ้นมาคนละตัวเลยนะเต็มมาเป็นคนละตัวเลยครับตัวนี้ครับ 13,500 บาทครับผม เป็นควายของคุณตาสมครับ เอาครับชุดนี้ก็เป็นควายของตาสมครับ มีอีก2โคมแม่ลูกเอาโคมนี้ก่อน แข้งขาหน้าเขาดี โคมนี้นะ ความสูงก็ประมาณ130ต้นๆนะครับประมาณนี้นะ30ต้นๆ ไม่เยอะนะครับประมาณนี้แหละตีไว้130บวกลบ เอา พร้อมลูกนะครับลูกก็เป็นลูกชายครับท่านผู้ชมเป็นลูกชาย นี่ตัวนี้เลยนี่ครับนี่ตัวนี้นี่ครับลูกชายเขา ตัวนี้น้อยหลอดๆน่ารักน่ารักนะ เขายังไม่ทันโตนะ เอาไปเลี้ยงดีๆบำรุงดีๆบำรุงน้ำนมแม่ดีๆก็จะใหญ่โตได้นะครับตัวนี้นะ อายุประมาณเดือนกว่าๆยังไม่ถึง2 เดือน นะครับประมาณเดือนนี้แหละนะครับกว่านิดๆนะครับเปิดไว้30,000ครับชุดนี้โคมนี้ แม่ลูกโคมนี้นะครับ ลูกผู้ นี่ครับแม่เขาก็ทรงเขาทางดีอยู่นะครับ ถ้ามีลูกก็จะเป็นลูกตัวที่เดี๋ยวดูก่อนดูให้ เขาเพิ่งลูกตัวที่2นะครับท่านผู้ชม นะ อันนี้อาจจะเป็นลูกแรกก็ได้นะครับหรือไม่เกินลูก2นะครับเนี่ยตัวที่นี่อยู่เนี่ยนะ ตัวที่เดินอยู่เนี่ย นะครับอาจจะเป็นลูกที่2ถ้ามีท้องก็เป็นลูก3ในท้องครับ เปิดไว้30,000ถ้วนเป็นควายของตาสมครับ30,000ถ้วนครับสูงประมาณ130บวกลบ พร้อมกับลูกชายอายุ1 เดือน นะกว่าๆนิดๆเอา ชุดนี้30,000ถ้วน อีกชุดหนึ่งอยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ เป็นควายแม่ลูกเหมือนกัน นะเขาอาจจะตัวเล็กหน่อยแต่ว่าเขามีลูกแล้วนะ อันนี้เปิดไว้18,000ครับแม่ลูก 18,000นะครับ ความสูงของแม่ก็ยังไม่ถึง130ตัวนี้ ครับ ประมาณ120กว่าๆนิดๆนะครับ123 24 25นี่แหละประมาณนี้ไม่เกิน125ครับท่านผู้ชม 18,000ครับพร้อมกับลูกตัวเล็กๆตัวนี้นี่เลย น่ารักน่ารักเดี๋ยวดูให้ตัวผู้หรือตัวเมีย อ่ะ ก็น่ารักดีจัง เอาไปไว้ร้านกาแฟนะเอาไปเป็นควายแคะท่านผู้ชม ไม่รู้ว่าตัวผู้ตัวเมีย ไม่เห็น ตาสมตัวผู้ตัวเมียนะตัวเล็กๆนะ อ๋อตัวเมียใช่ไหม เอา ควายตัวเมียครับ นี่ตัวเล็กๆนี่น่ารักมาก พร้อมกับแม่นี่แม่เขา เปิดไว้18,000ครับ เป็นควายของตาสม ลูกแม่ก็สูงประมาณ124บวกลบนะครับ124บวกลบ อันนี้อายุก็ประมาณเดือนนะครับ เปิดไว้18,000นะคู่นี้นะครับคมนี้นะครับโอเคครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของคุณตานิพนธ์ วันนี้คุณตานิพนธ์เอามา4ตัวเหลืออยู่3ครับ อันนี้เป็นควายเผือก นะครับควายเผือก ความสูงก็นู่นแหละ
133 34
132บวกลบไว้นะลดลงมาให้ ครับเผื่อขาดเผื่อเกิน ครับ เป็นควายตัวผู้อายุก็ปีกว่าจะเข้า2ปี
สูงก็135อีดอนใหญ่
ครับ
135 บ่คาดหรอ
นี่ครับ นี่นะท่านผู้ชมเราตีไว้นะตีไว้132บวกลบ นะ ตีไว้เลย นะครับไม่ขาดแน่นอนนะครับ เอาเปิดไว้18,000ครับ เป็นควายตัวผู้ สายเผือกนะครับสายเผือก อายุปีกว่าๆสูงไว้สูง132บวกลบตีไว้เท่านี้นะครับ โดยประมาณ 18,000ครับ เอาอยู่ใกล้ๆกันเป็นควายมูล่า แม่มันลองเดี่ยวได้ถ่ายไปน่าจะเป็นพุธที่แล้วนะครับนะ นี่ครับนี่ เขาร้องหาเจ้าของ <laughs> เอาอันนี้ก็เปิดไว้ราคาเดียวกันครับ 18,000เป็นควายตัวเมียเป็นควายมูล่านะ คุ้นนะจับได้ท่านผู้ชมเนี่ยตัวนี้นะคุ้นมากนะ สูงโย่งยาวโดยเฉพาะหาง มูล่าเขาจะหางดีหางสวยครับนี่ เป็นควายสาวนะอายุก็ ถึงปีหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่ถึงปีเพราะว่า แม่เขาก็แยกแม่ไปนะอายุประมาณสัก8-9 เดือนนี่แหละ นะประมาณ9 เดือนนี่แหละท่านผู้ชมไม่เกินนี้นะ นี่ ประมาณ8-9 เดือน เอาเปิดไว้18,000ความสูงก็ไล่ๆกันนะ ไล่ๆกับควายเผือกนี่ครับท่านผู้ชม ประมาณ120เท่าไหร่นี่แหละนะ น่าจะยังไม่ถึง130ตัวนี้ยังไม่ถึง ครับ เอาเปิดไว้ 18,000 ครับ ตัวนี้ เป็นควายของคุณตานิพนธ์ ถัดมาอีกตัวหนึ่งตัวสุดท้าย ของคุณตานิพนธ์เหมือนกัน อันนี้เป็นควายตัวผู้ ตัวนี้ก็สูงครับสูง อันนี้ก็ใกล้ๆ135แล้วล่ะนะครับแต่ก็ตีไป132 33เหมือนกันนั่นแหละ นะท่านผู้ชม เพื่อขาดเกิน อันนี้เปิดไว้ 19,000 อันนี้ 19,000 ครับ อายุก็ปีกว่าๆเป็นควายตัวผู้ 19,000 บาท เอา ชอบตัวไหนก็เลือกเอาครับของคุณตานิพนธ์มีอยู่3ตัวครับผม เอาครับชุดนี้เป็นควายของตานิด มาดูหน้าเขาก่อนเขาจะมีอยู่ข้างเดียว อ่ะท่านผู้ชม นี่นะครับ พอดีเขาไปชนรถแต่ว่าเขาก็ น่ารักดีอีกแบบหนึ่งนะเอาไปเลี้ยงเอาเลี้ยงเอาบุญท่านผู้ชม นะ ตัวนี้ เลี้ยงเอาบุญ นี่ครับใครที่เห็นอยู่นะครับ สายบุญสายนักบุญเอาไปเลี้ยง นะเขาน่าจะเป็นชนรถเหลืออยู่เขาอยู่ข้างเดียวนะครับ ตัวนี้เป็นควายตัวเมีย ถ้ามีลูกก็เป็นลูก ตัวที่3ในท้องแหละถ้ามีนะครับ สูงก็ประมาณ120กว่าๆยังไม่ถึง130นะ อันนี้เปิดไว้ 13,500 ควายตานิดนะเปิดไว้ 13,500 มาท่านผู้ชม เอาไปเลี้ยงเลยครับไปเลี้ยงเอาบุญตัวนี้ ยาว ผมดูแล้วน่าจะ โอกาสท้อง มีสูงนะท่านผู้ชมแต่ว่าเราก็ตีเป็นท้องว่าง ยาวดีสูงไม่เยอะแต่ยาวดี 13,500 ครับ ควายเขาเดียว เอาไปอนุรักษ์ น่ารักมากครับ เป็นควายตัวเมีย เอาโอเคครับตัวนี้น่าซื้อ อีกตัวหนึ่ง เป็นควายตัวผู้สายเผือก ตอนนี้เท่าไหร่นี่นะ16เนาะ โอ้น่าซื้อครับตอนนี้เอาควายดีๆมาวันนี้ครับ ไม่แพงครับลองเดี๋ยวว่าไม่แพง ตัวนี้16อะครับ 16,000ก็ไม่แพงครับ เนี่ยเทียบกับตัวอื่นดูเนี่ย ครับใช้ได้เลยครับ 16,000 ครับ เป็นควายเผือกนะ สูงก็นู่นแหละ130นะครับ130กว่าแล้วนะ นี่นะครับ130อัพแน่นอน ประมาณตีไว้ประมาณ130บวกลบนะครับแต่ว่าสูงกว่าอยู่ เอา อันนี้16,000ครับผมเป็นควายของตานิดตานิดเหลืออยู่2ตัว นอกนั้นขายไปหมดแล้วมั้ง <laughs> เอาโอเคครับเหลืออยู่2ตัวครับชอบตัวไหนเอาตัวนั้นครับผม เอาครับท่านผู้ชมชุดนี้เป็นควายของตาบุญห้วยโป่ง มีอยู่ทั้งหมด4ตัว นะครับ4ตัว เอาฟังราคาไว้ก่อนเลยนะเป็นราคาร้องนะต่อรองได้นะครับเป็นราคาร้องเฉยๆ นะราคาขายจริงๆก็ไม่ใช่นะครับ เราตลาดนัดแห่งนี้ก็เปิดไว้เพื่อต่อนะครับ4ตัวนะครับ40,000นะ4ตัวนี้นะครับแม่ลูก ลูกผู้ทั้ง2ตัว นะครับ ตัวนี้ก็แม่กับลูก <coughs> ขออภัยท่านผู้ชม นี่ครับ แม่ลูก แม่ก็สูงประมาณ130ต้นๆกับลูกชายนะครับคู่นี้นะครับ เขาเป็นลูกก็เป็นลูกตัวที่2นะครับ ในท้องถ้ามีนะครับนี่ก็เป็นลูกแรกทั้งหมดนะครับเป็นควายสาวๆอยู่ เอานี่นะครับ ยกนะครับขายยก ถ้าแยกก็โทรมาสอบถามเอา ครับ อีกแม่หนึ่งนะครับ เหมือนกันลูกแรกเหมือนกันนะถ้ามีลูกในท้องก็เป็นตัวที่2เหมือนกัน อันนี้จะเล็กกว่านิดนึงนะ นี่ลูกเขาก็อยู่นี่แหละอยู่ด้วยกันนี่นะครับนี่ชิดๆกันอยู่ เปิดไว้40,000ครับเป็นราคาเปิด2แม่ครับ2แม่ ก็ตีไปว่าเป็นแม่ละ20,000นะครับท่านผู้ชมแต่ว่าเป็นราคาเปิดนะลดได้อีกนะครับลดได้อีกอันนี้แค่เป็นราคาเปิดเฉยๆ ครับขายจริงๆก็ไม่ถึงหรอก40,000ครับผม เอาเป็นควายของ ตาบุญห้วยโป่งครับ ความสูงก็แม่ประมาณ130ต้นๆนะครับ ส่วนลูกก็อายุประมาณเดี๋ยวดูให้ ตัวหนึ่งก็ประมาณ2เดือนกว่าอีกตัวหนึ่งก็ประมาณ4เดือนกว่าๆครับ ลูกเขา ครับนี่2เดือนกับ4เดือนกว่า2ตัวแม่ลูกครับ40,000ครับทั้ง4ตัว หรือแยกเป็นโคมก็โทรมาสอบถามกับตาบุญห้วยโป่งนะครับ เอาครับชุดนี้เป็นควายของตาเล่ง ผู้หนึ่งแม่หนึ่งนะครับ ขวามือเป็นตัวผู้ ซ้ายมือเป็นตัวเมีย ครับ ฟังราคาเปิดก่อนเลย2ตัวนะครับเปิดยกคู่ เปิดไว้30,000กับ5,000เป็นราคาเปิด ต่อรองได้ราคาเปิด 35,000ครับ2ตัว มาดูรายละเอียด อันนี้เป็นตัวเมีย อันนี้เป็นตัวเมียครับ นี่หน้าตา หน้าตาเขา สูงประมาณ123 24ตีไว้ก็124บวกลบ อายุ9เดือนนะครับโดยประมาณ นี่นะครับ นี่ เอาอันนี้เป็นตัวเมียครับ อายุประมาณ9เดือนสูงประมาณ124บวกลบ ส่วนอีกตัวหนึ่ง ความสูงไล่เลี่ยกันครับ แต่เป็นตัวผู้อันนี้อายุปีกว่าแล้วนะอ้วนอันนี้อ้วนท้วนสมบูรณ์ สายเนื้อหนังอันนี้นะ ถ้าเป็นลูกสอดนี่ก็เป็นสายเพชรอุดรนู่นแหละถ้าเป็นลูกสอดนะแต่นี้ไม่ใช่นะครับบ้านๆนะ แต่ว่าเขาอ้วนดีนะครับ เอา ขายเป็นคู่นะครับ ถ้าเป็นตัวก็โทรมาสอบถามเอาเป็นตัวก็ขายแต่ว่าคุณตา บอกราคาไว้รวมเลย 35,000 ครับ2ตัว 35,000 เป็นควายของตาเล่งครับตัวผู้ตัวหนึ่ง กับตัวเมียอีกตัวหนึ่ง ถ้าจะแยกก็โทรมาสอบถามกับคุณตาครับผม เอาครับท่านผู้ชม มาถึงช่วงท้ายของรายการ ปิดกันด้วยควายของตาบุญศักดิ์หลง เอาตัวเล็กๆนี่แหละเนี่ย เอาเลยคุณตาได้อยู่อ่ะคุณตาจะเอาขึ้นรถแล้วมั้งเนี่ย ควายตัวเล็กๆตัวเมียนะน่ารักน่ารัก สูงเมตรหนึ่งจะได้แล้วนะ ประมาณ1 เมตรกว่าๆนิดๆนะครับ 5,500 เอา ตัวน้อยๆเนี่ยน่ารักน่ารักเนี่ย 5,500 ครับเป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงครับผม นี่โอ้ยน่ารัก เอาไปเป็นควายแคะนะ เลี้ยงแล้วก็เอาไปเป็นควายแคะเอาไปผสมควายแคะนะครับท่านผู้ชม อย่าเอาไปผสมควายตัวโต สายแคะเลย สูงประมาณเมตรนี่แหละ เอา แล้วอีกตัวหนึ่ง ตัวสุดท้ายท้ายสุด นะครับ เป็นควายตัวเมียถ้ามีลูกก็เป็นลูกตัวที่3ในท้องแต่ว่าเขาแยกลูกไปแล้วก็เลยสถานะท้องว่าง สูง137บวกลบ สูง137บวกลบนะครับบวกลบไว้ เปิดไว้ 20,000 กับ 6,000 ครับ137นะครับ ลูกแยกออกไปแล้วนะเป็นควายตัวเมีย ตอนนี้ท้องว่างครับ 26,000อ้าวน่าซื้อครับ 26,000 ถ้าใครสนใจก็โทรมาสอบถาม แล้วก็ต่อรองกับคุณตาบุญศักดิ์หลงนะครับ อันนี้ตัวสุดท้ายของคลิป นี่ สวยอยู่ตัวนี้สูง อยู่137เป็นสายพัฒนาได้เอาไปใส่ตัวใหญ่ๆครับ ยาวด้วยที่สำคัญคือยาว อู้ยาวมากหางดี หางไม่ดอกนะครับไม่ดอกดูแล้วลองเดี๋ยวดูแล้วไม่ดอก ครับใช้ได้เลย โอ้สมัยก่อนไม่ได้หรอก 26,000 26,000นะท่านผู้ชม นะควายรุ่นนี้ 40,000 ทั้งนั้นนะครับ ครับ 40,000 ขึ้นสมัยก่อนนะครับเอาโอเคครับ 26,000 ครับตัวนี้เป็นควายของตาบุญศักดิ์หลงตัวสุดท้าย วันนี้ผมรองเดี่ยวจากช่อง YouTube ตาโขนเร็คคอร์ด Facebook ตาโขนฟาร์ม ควายงามเมืองเลย แล้วพบกันคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ